สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เมนูน้ำพริกกะปิค่ะ กับปลาทูทอดแล้วก็ไข่ ไข่ทอดนะคะเนาะ ไข่อิหยังเขาเอิ้น ทอดไข่ใส่ชะอมไหม
ไข่ ไข่เจียวอะ
เออ มาเด้อค่ะ บัดนี้ผักก็หลายหลายมีทั้งผักสดผักลวก
แล้วก็มีผักเอ่มหยังก่อน
บักกระเจี๊ยบ บักกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
นี่ น้ำพริกกะปิ หอมหวยหวยตีดังหวยหวยอยู่เนี่ย เมนูเจริญอาหารเนี่ยเนี่ย
อืม
ข้าวหมดหม้อว่ะเฟรม
เบิดหม้อเลยบ่แม่
บ่ละ <laughs> หมายถึงมันแซ่บมันแซ่บก็เติมไง
นึกว่าเบิดหม้อเลย อ๋อแซ่บเบิดหม้อจังซี่บ่
อืม
ก็คือนึกว่า แม่แม่เทใส่ข้าวจนเบิดหม้อ ก็คือนึกว่าจั่งซี้
อืม มะเขือ
แต่สิหยิบไข่กับปลาจั่งใดอะบัดนี้นี่
อืม แกะ ก้างให้เทวดากัน
คำครับ
ลูกเทวดา
เดียว
ต้องแกะให้เขาเด้อค่ะ เด้อ ก้าง อืม แซ่บ อืม
ขอบคุณครับ
กินบาดนี้
อืมแซ่บครับ
อืม ใบโบโบ
มันคือกินข้าวกับลาบปลานะครับ
ปน
อ๋อต้มปลามันลาบหรือเปล่า
ปนปลาคอใหญ่สู่กิน
แล้วก็กินผักอันนี้เข้ากันเข้ากัน
อืม ข้าวเบิดตีบเลย
แล้วก็กินไปสองห่อข้าวอ่ะ
อันนั้นไปซื้อเพิ่มเนี่ยน่ะ
กลับมาจากโอไปเรียนหิวหิว พูดออน
อืม แซ่บบ่
ครับ แซ่บมากเลย
อืม
เหมือนไปกิน ข้าว ไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารตามสั่งเลย
ไข่เจียว
อืม แผ่นใหญ่มากเลย หอมครับ
จิ้ม
พี่ว่าใหญ่อยู่ได้กินข้าวด้วยซอส
เป็นหยัง มันต้องกินด้วยมือบ่อืมบักน้ำต่อ
บ่แม่น กินกินด้วยส้อมเออมีส้อมนำอ่ะ
เป็นหยัง
มันยาก <laughs> มันถือสองมือ
ส่วนหลายพากันกินแต่ข้าวเหนียว
บ่ค่อยชินกับกินกับข้าวเจ้า ข้าวเจ้าบ่ได้กิน น้ำจิ้มแซ่บมากเลย เขาเอิ้นว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มแม่นบ่ อันนี้
น้ำพริก
น้ำพริก ใช่น้ำพริกจำไม่ได้
น้ำพริกกะปิ หลากหลาย
อืม
<laughs> หลากหลายเมนูบ่เฟรม กินไปเรื่อยเนาะ เฮ้ย ก้างมึงให้ดี
เพื่อนมักอาหารแบบนี้อยู่เด้ กินแซ่บดี
อืม
อยากให้แม่กินซุมื้อเลย <laughs>
ผักกะหลายกินบ่หวาดบ่ไหว แข่งเข้ากัน เดี๋ยวเฟ้บักแตง
เฮ้ยเริ่มเห็น
ผักหลายโพด
หลายจนเฟี้ยมหูจะกินผักหยังดี น่าสิมีผักซี
ผักซีบ่เข้ากัน ผักซีต้องกินกับลาบ เมนูลาบเนาะค่ะเนาะ เข้ากัน ชีลาว
มะเขือ หัวอ่อน
แข็ง
ข้าวแม็กกับเบอร์หลัง
แซ่บเนาะ
ทั้งหิวทั้งแซ่บ
อืม เสียเวลา แกะก้างปลา
ข้าวโพดอ่อน
ครับ
พี่จังกินข้าวโพด ข้าวโพดหยังก็เขาเออว่าข้าวโพดหยังก็ อืม ข้าวโพด ฝักใหญ่ๆอ่ะ
โพดข้าวโพดข้าวโพดต้มนี่ละ มันหอมบ่
ครับ มันกินข้าวโพดน้อยเลยข้าวโพดน้อย
ยามไปกินข้าวแกงคือกันเด้อค่ะ ส่วนมากเขาเจ้าสิมีน้ำพริกกะปิแล้วก็ผักจั่งซี้ให้ กินแซ่บแซ่บ
ส่วนมากเขาเจ้าจะให้น้ำน้ำพริกกะปิ
อืม
คือจังแม่สั่งอาหารตามสั่งน่ะเขาจะมีมาให้
เว้ยบอกไข่ดาว
ยังครับ ที่แม่ว่าล่ะน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
อีกบ่ปลาทู
เอาอีกครับ ปลาทูสองตัวบดไปในพริบตา
ปลาทูตัวใหญ่อยู่เด้เนี่ย ตัวพอดี
พอดีกิน
มึงกลางน้ำอีกเด้อ
ครับ ผมเพิ่งถือบ้งอีก
ปลาทูสองเข่ง ให้อีหลาก็พอเข่งหนึ่ง
เอาบ่แม่ซื้อมาสองเข่งวะ
อืม
นึกว่าซื้อมาเข่งเดียว
สี่โต เข่งละสอง
ขอบคุณครับ
เฮ้ย เผ็ด
เผ็ดแซ่บ
เหมือนขาดตอนเนาะ
ฮะ เหมือนขาดตอนไปสักพักอะ
อืม
ก็ยังขัดรายการอะ
อืม เอามือยุ้มกินก็แซ่บ
เอามือยุมกินแค่ยังคนอินเดียวะ
มักเบิ่งคลิปไอ้คนอินเดียกินข้าวเอามือกิน
ก็จับกินไปได้แซ่บ
อืม กินไปแซ่บ
น้ำพริก เนาะ น้ำพริกยำถ้วยยำยำยำ
เขาเทราดเลย
ขยำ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 นุ่มกิน อืม ขอคำงานมากเลยครับ
ฮะ
เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวคำงานมากเลยครับ
อืมแซ่บแซ่บ เข้าเบลละ
เอ้าเขาไม่เบอร์บ่
อืม
นึกว่าเขายังเหลือ เห็นแม่จับกินจับกินจับกิน
กินผักแล้วจิ้มก็ได้
ก็แซ่บเพื่อกัน
ผักสดเข้ากันกว่าเนาะ
ครับ ผักกันก็ผักต้มอะ
อืม
ผักหนึ่งกันดอก
ห่วย
บกแกงอะไรไปละ อืม แซ่บ
อิ่มแล้วบ่
หืม
อิ่มแล้วบ่
นั่งครับ แค่เพิ่งกินซ่าก็คือ
แม่อิ่มละ
ครับ พวกนี้ก็ไปกินที่หลังก็ได้
เพิ่มกินบักกระเจี๊ยบเบิดเลยบ่
ครับ
ป้าแม่เพิ่งกินหน่วยแรก
เพิ่มกินไปซีนัวหรอก
กระเจี๊ยบอ่อน
แซ่บ อันนี้จะเลื่อนอาหารหนักเลย
อืม
แม่อันนี้เขากินแตะใบเขากินทั้งบนยอดเลย
กินได้เบิดเลย
บอก เขากินแตะใบเออกินว่าเป็น
ยาระบาย อิ่มราคายังตะผัก
เราไปฟังคำสุดท้ายกัน
อ้าว <laughs> แซ่บมาก
ครับ
เมนูเจริญอาหาร เมนูเพื่อสุขภาพบอกเขาเอิญ
สุขภาพ มันจะเลื่อนผัก
กินผักหลาย เอาละค่ะ อิ่มแล้วเด้อ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่นะคะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ